ย่าครับ ซันทำกับข้าวแล้วก็วางยาไว้ให้ย่าอย่าลืมกินนะครับ
เออได้
ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนนะครับ
จ้า
งั้นเดี๋ยวซันไปก่อนนะ สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะลูก
ซันเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไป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 สายละ
อย่าเสียงดังดีถ้าย่าอยู่
เออ ไป
มากไหนซัน ทำไม่ได้สักข้อเลยอ่ะ
จริงจังปะ
จริง
เฮ้ยซันมีคนโทรมาหา
เออเสร็จแล้ว
ซันเอ้ยช่วงนี้ย่า <coughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ย่าอยากจะสอนลูกไว้นะว่าเวลาลูกเข้าสังคม ลูกต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลืองานคนอื่นอย่าทำตัวสร้างภาระให้กับคนอื่นเวลาย่าไม่อยู่ เข้าใจไหมครับ
ครับย่า
ลูกอยู่โรงเรียนสมเด็จย่าเหมือนสมเด็จที่สมเด็จย่าท่านสอนว่าเป็นคนดีของฉันหรือต้องไม่พูดปด ไม่สอพอ ไม่ทะเยอทะยานอยู่ในศีลในธรรมเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ ซันจะพยายามทำที่ย่าสอนนะครับย่าได้อยู่กับซันไปนาน
โอเค ได้เลย
ๆรักย่าครับ
เฮ้ยซันฟื้นแล้ว โอเคใช่ไหม
เจ็บตรงไหนไหมอะ
สลบไปนานเลยเจ็บตรงไหนไหม
มึนหัวนิดหน่อยวะ
โอเคใช่ปะ
โอเคอยู่
ซัน มีเรื่องจะบอกว่ะ เมื่อกี้ป้าซันโทรหาเราบอกว่าติดต่อซันไม่ได้ คือ ป้าฝากบอกว่าย่าซันลื่นล้มในห้องน้ำอ่ะตอนนี้หมดสติกำลังนำส่งโรงพยาบาล
นี่แกพูดจริงไหม ที่แกบอกว่า ย่าล้มในห้องน้ำเหรอ
ใครเขาเอาเรื่องเรียนแบบนี้มาพูดเล่นกัน
โอเคไหมไม่เป็นไรเว้ย
ย่าครับ ซันอยากให้ย่าตื่นขึ้นมาครับ ซันสัญญา ซันจะเป็นเด็กดี มีจิตสาธารณะ ตั้งใจเรียนเหมือนกับที่ย่าสอนซัน ในตลอดมา
ไม่ต้องคิดมากซัน ย่าต้องไม่เป็นไรแน่นอน
อืมย่าต้องไม่เป็นไรแน่นอน
ขอบใจพวกแกนะ
เป็นเงี้ย คือตอนแรกมันไม่ใช่เป็นคนแบบนี้นะ
หัวมันคงกระทบกระเทือนแรงไป
พามันไปหาหมอ
ทั้งหมดนั้นหลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่พื้นฐานที่คนทั่วไปควรจะทำกัน แต่คุณรู้หรือไม่ พื้นฐานเหล่านั้นมีหลายคนเลือกที่จะมองข้ามมันไป ดังนั้นคนเราจึงควรให้ความสำคัญกับพื้นฐานเล็กๆ ที่จะสามารถทำให้บุคคลนั้นๆ เป็นคนดีมีระเบียบวินัย ดั่งคำสอนของสมเด็จย่า